มัทธิอุส คุนญ่าได้ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับมัทธิอุส คุนญ่านี่กลายเป็นนักเตะที่เกือบทุกทีมนะครับที่ซื้อได้อย่างอาร์เซนอลเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการเซ็นมากๆเลยสำหรับมัทธิอุส คุนญ่าประเด็นสำคัญคือวูฟเนี่ยนะครับอาจจะตกชั้นและตัวของคุนญ่าก็พร้อมที่จะอยู่กับวูฟต่อไปนะต่อให้วูฟตกชั้นเนี่ยเพราะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปในขณะเดียวกันนะครับถ้ามัทธิอุส คุนญ่าย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆในช่วงจบฤดูกาลนี้ อาเรฮันโด กรานาโชจะเป็นนักเตะที่จะต้องออกไปและมัทธิอุส คุนญ่าจะมาแทนที่ ผมแยกประเด็นของกรานาโชไว้ให้แล้วนะครับอันนี้เป็นประเด็นของคุนญ่านะแมนยูตกลงรายละเอียดส่วนตัวนะครับแล้วก็ทราบเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่แล้วคือ 62.5 ล้านปอนด์รอดูกันนะครับที่แน่ๆแมนยูจะต้องแข่งกับใครบ้างแข่งกับอาร์เซนอลแอส